แป๊บนึงเด้อจ้ะ สวัสดีครับพี่น้อง
เบิ่งขนมปังมากินจักหน่อย
บ่เงินยังบ่ล่ะ
เหลืออยู่ประมาณ10 กว่าบาทนี่แหละจ้ะ
ขนมปังอยู่ไส
อยู่เซเว่น
นี่นี่เอากินอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่อะ
ยังบ่ได้ซองเห็นแต่พี่เรานอนนึกว่า
เอากับบับให้เราแล้วเนาะ
เอาให้เบิดเลยก็ได้
หนูเอาสาดปูให้
จ้า
อันในซองอ่ะกล้วยจะกินได้เด้อค่ะ เป็นขนมปัง
เดี๋ยวแม่แป๊บนึง พี่น้อง เจ๊เราบ่มีรถกลับหนูก็เลยให้เรามาถ่าอยู่นี่ว่าสิไปส่งเราสิมาแบบ ขอเงินหนูบ่มีให้เราเนาะ <laughs> อีหลีบ่มีให้เรา100ก็บ่มีให้เราตอนนี้ ก็เลยมีเงินอยู่60-70 บาทก็เลยให้เพิ่นไปกินก๋วยเตี๋ยวใกล้สิเต้ยลาแล้วค่ะหนูก็เลยขึ้นมาเงียบงีบทั้งรถแป๊บนึงเด้อแม่แป๊บนึงเอาสาดให้ก่อน
อยู่บ้านไหน
คะ
อยู่อำเภอใด
หนูคนอุบล
ไม่ตีรถกลับคุณเลยบ่จ้ะ
บ่เดี๋ยวแต่ว่าหนูอยู่สารคามก็สิไปสารคามมื้อนี้มื้อเช้านี่ก็สิมีงานขอนแก่นก็สิไป เดี๋ยว <laughs> เพิ่นมาหาตั้งแต่พุ่นแล้วล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นยูทูบเบอร์แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
รถอยู่ไสแม่
นี่นะนี่
อันนี้บอกอ๋อ
ภาษาของผม
ไปนั่งไสล่ะแม่มีเต็นท์อยู่บ่
อันแม่นั่งเต้นไง
อ๋อค่ะ
นั่งเต้นรวมจังสบาย
จ้า พี่สาวชื่อหยังก็จ้า
ซื้อบังอ่อนจ้ะ
ฮะบังออน เป็นคนไสก่อคนอุดรนี่บ่
จ้ะ
มากับหมู่แล้วหมู่ทิม
จ้า
เลิศ <laughs> เอามาจั่งใดเพิ่นมาจั่งใดมาบ่มีเงินก็อยากรู้
อันตอนแรกนะมีมา200บัดนี้มาออกซอยเขาเติมน้ำมันซอยเขา
อ๋อ
จ้า
ขี่มอไซค์มาติ
แม่นบัดนี้ไปอาลาดเลยบัดให้เฮานั่งเฝ้าศาสตร์
หมู่ผู้หญิงหรือหมู่กะเทย
ผู้หญิงจ้า
สร้างเขาเถอะนี่กินกะบับไก่มันสิเสียเด้อกินก่อน เห็นว่านั่นสิไปซองอ่ะ แม่ฮักเพิ่นเอามาให้แซ่บเด้อนั่นก่อนนั่งถ่ายอยู่นี่ก่อนเด้อ
จ้า
อันน้ำนี่เดี๋ยว
เอารถมาเองบ่
ค่ะแม่
มาแต่ไส
อันมาแต่เมื่อวานหนูกลับสารคาม
อ๋อ
ก็เลยเดี๋ยว แม่แล้วเพิ่นมาเพิ่นหมู่ถิ่มเพิ่น
เอา
หมู่ถิ่มเพิ่น
แล้วจะไปเมียงไหนล่ะบัดนี้
ก็เลย เดี๋ยวว่าสิไปส่งเพราะว่าเพิ่นหาอยู่ห่าง6-7 โล
จ้า
ก็ถ่ายอยู่นี่ล่ะ
ไกลดอกหาอยู่นี่ล่ะ
ถ่ายอยู่นี่ล่ะจ้ะ
น้องไปอันลอยหนีบลำนั่นทางยันบ่ทันเพิ่น
<laughs>
เพราะผู้นี่แห่งฝากมา
ทันอยู่
อันนอนอยู่รถก็ส่งเป็นเหม็นเหม็นทอก็เลยบ่มา
แม่น เธอ มีอันนี้บ่ล่ะไปซื้อน้ำบ่
จะไปซื้อน้ำแข็ง
บ่
จะเอาอย่าง
เอาน้ำเปล่าก็ได้ มีบ่เงิน หารถบ่พอหาอันนั้นบ่พอบ่
เออจะยุ่ใส่ ก็น้ำแข็ง8 บาทน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
เดี๋ยวฉันสิฝากซื้อน้ำไหม
ก็นี่ไง
น้ำเปล่าไหม
เอาเลย
ซื้อ หาเงินก่อนบาทเดี๋ยวซื้อมาให้เรานำ ซื้อมาให้เจ๊เรานำ แป๊บนึง โอ้ย หัวก็ได้พี่น้อง โอ๊ย หัว แป๊บนึง ซื้อน้ำเย็นมา จักสองสามขวดสองขวดให้เรานำไหมเออ เตยล่าตีห้าตัวยายแป๊บนึง ถ้าในตีห้าอยู่ โอ๊ย เจ้าบ่มีรถบ่มีอยู่มันบ่อยู่บ้านมี
จ้ะ
แต่หากมานำเขา
จ้ะรถน้อง
บ่ต้องอันนี้เด้อหนูก็ หนูเป็นหมอลำหนูก็นั่งสิเด้
จ้ะ
ว่าสิเอาสาดมาปู มันก็จั่งใดล่ะเจ้าของใส่ชุดจั่งซี้แหมเอาคือบ่กิน
ท่านอยากปานใดจ้ะ
เอาคือว่าสิไปซื้อขนมปัง
ตอนแรกว่าจะไปซื้อขนมปังนะคะ
บ่ เพิ่นบ่แม่นคนเร่ร่อนเด้ <laughs> เพิ่นบ่แม่นคนเร่ร่อนนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นแบบว่า จั่งใดจั่ง
ม่วนม่วนก็อัน ปีว่าหันบุญเดือนสี่มันจ้างหมอลำคณะอิหยังใจเกินร้อยคืออิหยังนี่ล่ะมันบ่ม่วน
อันนี้มันก็ม่วนและล่ะให้สาวน้อยมัน หลายๆทีมงานเพิ่นก็พัฒนา ไปเรื่อยมันมืดตัวละเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อ ขับรถเมื่อย
อ๋อป่านนั่นล่ะ
<laughs> หาเตยละ
บ่เคยเห็นแดนเซอร์เพิ่นอันนี้จักเทื่อลงมาเพิ่นก็ฟ้าวเปลี่ยนชุดเพิ่นก็ขึ้นไปโลดโอ้เป็นจั่งซี้เนาะ
แม่น มันจื้นบ่เนี่ย จื้น ข้างรถ
แล้วเพิ่นฟ้าวเนาะเพิ่นก็ใส่เลยแล้วเอาแม่รูดซิปให้แหน่ว่าซั่นว่านะก็รูดให้เพิ่นตั่ว
ก็ว่ากันไป อย่ามาจั่งซี้จักเทื่อเด้อว่ะอีหลี อย่าเชื่อใจไผปานนั้น
หมู่กับหมู่สนิทพร้อมปีเรียนนำกัน
หมู่กินเหล้าแม่นบ่
จ้ากินเหล้า
เจ้าของก็กินนำอยู่บ่เอาอีหลี
เดี๋ยวนี้บ่กินแต่หมอว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกก็บ่กิน
เอาคือมาได้คือมานำเขาคือบ่มักม่วนคือมา
แนวก็มักม่วนอยู่แล้วอยากเบิ่งก็เลยมา พอดีอันลูกชายมันน่ะเป็นกะเทย เฮ็ดงานอยู่นี่เป็นแดนเซอร์
ไผ
กระเทยแพนบ่แพน
น้องแพน จักก็ว่าผู้ใดดอก บัดอายุจักปีจ้ะ
แม่นบ่39
19ไม่เฒ่าอยู่ แม่นหยังเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่น่ะอยู่ข้างหลังกำแพงเพิ่นเฮ็ดหยัง กระเป๋าผู้ใดกระเป๋าเจ้าของนั่นติ เจ้เลามาหาตั้งแต่จักโมงก่อนเหรอ มาหาหนูตั้งแต่จักโมงก่อนเหรอ
ว่าน้องพามาบ่ก็เลยย่างไป
เที่ยงคืนกว่าวะยังคิด
ไปลอยนอนไปลอย ประมาณตี 2:30ไปลอยนอน
ไปไสล่ะ หน้าก็เหยอะเบิดแล้วค่ะ เพิ่นมาเพิ่นตัดสินใจเข้าไปเพิ่นก็นั่นล่ะพี่น้อง คันไปพ้อคนเขาให้เขาก็ให้ล่ะเจ้แต่ว่าหนูบ่มีให้
จ้า
อีหลีแบบ อันนี้คือกันแหมช็อต ก็ได้ทิปหน้าเวทีมาหั้น200ล่ะ หนูก็ไปกินข้าวมาแล้วแล้วก็ที่เหลือน่ะก็ให้เจ้า ขอบตามาดำ
เขาก็แพงๆอยู่นี่ก็ได้ถ้วยละ40 50
โอ้มันก็ราคานี่ล่ะ อืมพี่น้อง โอเคค่ะ
สารคามมันออกเส้นนั้นบ่นะมันออกเส้นขอนแก่น
นี่ล่ะยายโอเคเดี๋ยวจักหน่อยหนูเดี๋ยวถ้าเอาน้ำก่อน
จ้า
กินลูกชิ้นลูกชิ้นเพิ่นเอามาให้แซ่บเด้อนั่น
มันสิอ อกจั่งใดบัดนี้นะ
จำทางได้บ่บัด
จ้าจำได้อยู่
ก็ท่าเต้ยลาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอา มาขอให้ไปอั่น ขอเงินค่ารถแต่หมวยก็บ่มีให้แต่ก็เลยว่าคันซั้นน่ะถ้าบ่รังเกียจกันหรือว่าท่ากันได้ก็คือท่าค่ะท่า อู้ยคุ้มตาดำบักคัก จั่งเห็นชัดเนาะ ก็คือท่าให้เต้ยลาหมวยไปส่งได้อยู่ โอเคเนาะเจ้ บัดมื้ออื่นมันคือเฮ็ดงานบ่อยู่บ้าน
ที่เฮ็ดงานบ้านจ้ะงานก่อสร้าง
บ่รับเหมาเองบ่หรือจั่งใด
บ่จ้ะเฮ็ดไปรายวัน
มีลูกบ่นี่
มีอยู่จ้ะ ผู้ใหญ่ได้22 23
อย่าว่า22 23เจ้าของคือ
40 41 พ.ศ. 41
อ๋อ41ก็เป็นน้องหมวยปีเดียวเดะ
จ้ะ
พ.ศ. 41มัน24เดะ 25เดะ
แม่นบ่ ประมาณนี้ล่ะผู้ที่สองนั่น ผู้แรก ก่อน2 ปี
เอ้าเจ้าของ39บ่แม่นติ
แม่น ได้แฟนแต่อายุ14มีแต่น้อยมีลูก
อ๋อเพิ่น
แต่ละ
เฮ็ดหยังเธอ
บ่รู้เขาเจ้าสิตีกันเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังกันบุ
<laughs>
เห็นแต่ฮ้องแก๊กๆก็เลยย่างไปเบิ่ง
เอ้า
จ้า
เอาพี่น้องคะก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ กับพี่บังออนบ่พี่บังออนบังเอิญเจอ <laughs> อายุ39ปีนี่แหละค่ะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะ ฝากไว้เด้อค่ะสำหรับผู้ใดที่แบบ ไปไสมาไสก็เบิ่งดีๆเนาะขนาดหมู่สนิทก็ยัง
กินเหล้าคือตะกี้น่ะจักสิเป็นจั่งใดหัวล้าน้ำคือกัน
เนาะใครแน่แต่บ่กินเหล้าเนาะยายเนาะก็โชคดีอีกแหละที่มาพ้อกันอีหลีเนาะโอเคค่ะ
จ้า
ฝากคลิปนี้ก็บ่มีบ่ค่อยได้ถ่ายค่ะ เดี๋ยวไว้มีเต้นมีหยังดีๆก่อนเดี๋ยวสิถ่ายเนาะค่ะเนาะก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ